พี่ขวัญยังไม่กลับมาบ้าน ก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้านอย่างเรียมคนนี้ ตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว แต่พี่ขวัญยังไม่รู้เรื่องนี้เลย
นับ หมู่บ้านลาดเป็ดแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ มังรายสำรวจตรวจการ จนมาถึงบ้านคนไทย มอง เห็นเพลิง มีเชิงสูงโผล่มา จากพุ่ม ไม้ พัน มีแฝกฟาง วางเป็นชั้น ฉันมองแล้วฉัน ก็ว่าใช่ มีรั้วไม้กอง ไผ่ล้อมเอ็ดนี้ กระท่อม ของใคร
เอ๊ะ เสียงใครก็ไม่รู้ เออ ว่าไงคะคุณ
เห็นไหมคนไทยน้ำใจดีคือผมเองหิวน้ำผมอยากจะขอน้ำดื่มสักขันหนึ่งจะได้ไหมขอรับ
ขอน้ำดื่มใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
สงสัยจะเดินทางมาไกล คนไทยอย่างเรียมน่ะก็ต้องมีน้ำใจช่วยเหลือกันอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปเอาน้ำให้เขาก่อนดีกว่า
อันนั้นแก้วคิตตี้มังไล ไม่คิดคุก
มังลายเป็นเวรแรก ที่ออกลาดตระเวน ฆ่าหญิงไทยที่ตั้งท้อง
เรื่องจริงก็หิวน้ำจริงๆนะ
โชคชะตาฟ้าลิขิต
คอแห้งมากเลย หิวน้ำขอบคุณนะจ๊ะ
ฉันเอาน้ำมาให้จ้ะ
และหิวจริงๆซะด้วย
เอาอีกแก้วไหมจ๊ะ
พอแล้วจ้ะเดี๋ยวจุก
จ้ะ
หิวน้ำจริงๆขอบคุณนะที่มีช่างมีน้ำใจ
เออ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะว่าแต่ว่าคุณเดินทางมาตั้งไกล
จริง
เราดูลักษณะการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้ว ไม่เหมือนกับคนไทยที่นี่เลย
ใช่แล้ว
เป็นใครมาจากไหนเหรอคะ
ผมเป็นทหารพม่าแต่ไม่ต้องกลัวนะผมน่ะไม่ทำร้ายคนไทย เออ แม่นางทำไม ทำไม เออ
คือ เรียมตั้งท้องจ้ะ
ตั้งท้อง เอาโหสิให้กับข้ามังรายด้วยเถิด อย่ามีชีวิตเลยตายเถอะ
ความตกใจของเรียม อุทานคำว่าเจ้าขวัญช่วยด้วย
ได้โปรด อย่าทำอะไรเรียมเลยจ้ะ
พอเงื้อดาบ กลับสะดุดมันเกิดจุดแปลกใจ นี่คำสุดท้ายที่เขาอุทาน มันสุด สถานเททาย พอเงื้อดาบ กระชับมัน ร้องเรียกเจ้าขวัญทำไม
เรียมร้องกรีด หวีดวายนี่มันอะไร กันนี่ ไม่เคยรู้จัก มักจี จะฆ่า จะตี กันได้ ด้วยอารมณ์ ความกลัว จึงร้องเรียกผัว ก่อนตาย ได้โปรด ไว้ชีวิตเรียมเถอะจ้ะ เรียมอยู่ตัวคนเดียว ตอนนี้ก็ตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว
เกือบไปแล้ว เรียม ไม่ต้องกลัวแล้ว ข้ามังราย จะไม่เอาชีวิตเรียมแล้ว เกือบไปแล้วไม่เรียม
จริงนะจ๊ะ
บัดนี้เป็นคำสั่งของนายทัพมังสุรนาถ ให้ฆ่าหญิงไทยเจ็ดวันต่อหนึ่งท้อง และเวรแรก คือเวรของข้ามังราย ถ้าข้าเจอหญิงท้องคนไทย ข้าจะต้องเอาชีวิตของผู้หญิงคนนั้น แต่เจ้าเป็นเมียของนายขวัญใช่ไหม
เรียมเป็นเมียของพี่ขวัญ
นั่นแหละสิ่งที่มังรายฆ่าเรียมไม่ได้ ก็เพราะผัวของเรียม มังราย ได้ปะเพลงดาบกับนายขวัญ นายขวัญไว้ชีวิตมังราย เราจึงสาบาน เป็นเพื่อนและสหายต่อกัน และมังรายได้ให้สัญญากับนายขวัญไว้ว่า มังรายจะปกป้องดูแลครอบครัวของนายขวัญลูกเมียพ่อแม่พี่น้อง บุญเจ้ายังรักษา ถ้าเจ้าไม่เรียกผัวเจ้า เจ้าตายด้วยน้ำมือของข้ามังรายไปแล้วเรียม
พี่มังราย สิบนิ้วของเรียมเรียมต้องขอกราบ
ไม่เป็นไร
พี่เป็นผู้มีพระคุณที่ไว้ชีวิตเรียมแล้วก็ลูก สิ่งสำคัญเลยพี่ขวัญ เป็นเครื่องหมายสำคัญในหัวใจของเรียม แต่ว่า ถ้าพี่ไม่ทำตามหน้าที่ พี่จะไม่มีความผิดหรอกจ้า
เรื่องนี้ไม่สำคัญหรอก สัจจะ และสัญญาที่พี่ให้ไว้กับไอ้ขวัญมันสำคัญกว่า เรียม เรียมจะอยู่ที่กระท่อมของเรียมตอนนี้ไม่ได้แล้ว ถึงแม้ว่าพ้นมือพี่มังรายไป ถ้านายทหารพม่ามาเจอเรียม นายทัพพม่าคนอื่นจะไม่เว้นชีวิตไว้ชีวิตเรียมแน่เพราะฉะนั้น เรียมจะต้องไปกับพี่มังราย เรียมเคยได้ยินไหมว่า ที่ที่อันตรายที่สุด นั้นคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด นั้นคือกองค่ายของพม่า พี่จะพาเรียม ไปซ่อนตัว ที่กองค่ายของพี่มังราย
แต่พี่ขวัญเขาไม่รู้เรื่องนี้ พี่ขวัญยังไม่รู้เลยว่าเรียมตั้งท้องด้วย แล้วถ้าเขากลับมาบ้านเขาไม่เห็นเรียม
เออเรียม
จะเกิดอะไรขึ้นล่ะพี่
แต่ถ้าเรียมจะอยู่รอบอกนายขวัญนั่นคงไม่ได้มันไม่ทันแล้ว เอาอย่างนี้เขียนจดหมายไว้ฉบับหนึ่ง พอมีกระดาษไหม ไปหากระดาษในบ้านมานะ เรียมนะเรียม ก่อนที่ทหารพม่าคนอื่นจะไม่เห็น ช่วยดูต้นทางให้หน่อยนะ ถ้ามีทหารพม่ามาช่วยบอกด้วยนะ เรียม เรียมเขียนตามพี่นะ ถึงพี่ขวัญ
ถึงพี่ขวัญ
ไม่ต้องห่วงเรียม
ไม่ต้องห่วงเรียม
เรียมไปกับทหารพม่าแล้ว
เรียมไปกับทหารพม่าแล้ว
ที่ชื่อมังราย
ที่ชื่อมังราย
ลงนามเรียม
ลงนามเรียม
ไปเถอะเรียมเอาจดหมายไว้ที่นี่รีบไปกับพี่
มังลายช่วยชีวิตเรียม
ไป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  ฮะ
ในขณะที่เจ้าขวัญเจ้าชาติ กลับมาบ้าน
ถึงแล้ว
นี่ขวัญ
ถึงกระท่อมแล้ว
บ้านแก
เออ
หิวข้าววะแต่กลับจากงานวัดยังไม่ได้กินอะไรเลย
เฮ้ย วันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะถือว่าเป็นเลิกงามยามดีที่เราได้เพื่อนใหม่นั่นก็คือเจ้ามังราย
เออ
รับรองว่าข้าจะจัดอาหารฉลองให้อย่างดี
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
นี่ลักษณะ
กำลังหิวเลย
ลักษณะตื่นเต้นนะคิดถึงเมียดิท่านเนี่ย
คิดถึงสิเมียกำลังท้องอยู่ด้วยแต่ว่าคนท้องหงุดหงิดง่าย
ท้องด้วย เออ
เดี๋ยวข้า กับเพื่อนข้าเข้าไปข้างในก่อน
ข้ารออยู่นี่
เองรอตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปมันอึดอัด
เยอะแยะ
ร้อนเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเมียข้าโมโห
อากาศ เออเดี๋ยวมันจะมี พีเอ็ม
รออยู่ตรงนี้นะ
เออไปไปรอนี่นะ
พักเสร็จแล้วจะบอก
เฮ้ยอย่าลืมนะไก่เป็ดนะเลี้ยงเต็มที่นะ
เออ ไม่ต้องห่วง
นี่เจ้าขวัญ เดี๋ยวก่อน ทำไมบ้านเงียบอย่างนี้ล่ะ
นั่นน่ะสิ
โล่งโจ้งเลย
เรียมเอ้ย เรียม เรียม
อยู่หลังบ้านหรือเปล่าเรียกสิ
เอ๊ะ
อะไรวะน่ะ
หิว
ถึงพี่ขวัญ ไม่ต้องเป็นห่วงเรียม ตอนนี้เรียมไปกับทหารชาวพม่า ชื่อว่ามังราย
ไอ้มังลายอีกแล้วหรือ
มันเข้าไปนานจังว่าหิว
มันทำกันได้ยังไงบอกแล้วอย่าไว้ใจมันเจ้าขวัญ
เดี๋ยวมันบอกเลยสับแรกไก่สับสองเป็ดได้อยู่กินด้วยกัน
ข้าผิดเองที่ไว้ใจไอ้มังราย
เดี๋ยวกินด้วยกัน
เมื่อสิ้น อักษร ใจเสีย ต้องมาถูกเมียสวมเข้า โอ้ แม่เรียมเมียเรา ไปกับภูเขา พม่า
ที่ผมมองเจ้าขวัญ
ข้าผิดเอง
นั่นคุณเครื่อง
กำลังตกลงเมนู
เมื่อมันมา เกิดเรื่องเลวร้าย
ทำไมทำกับพี่แบบนี้
คนเลวแหลก คือมังราย แม้มันทำกันได้นาดา
พี่ชายแห่งชาติแม่แม่อย่าเชียร์ เพราะเขา แย่งเมียโตมา
เจ้าขวัญทำใจดีๆนะเจ้าขวัญ
แววๆเหมือนจะมีเบียร์กินด้วยเนี่ยมันบอกเบียร์เบียร์อะไรสักอย่าง
ยังแก้ไขได้อยู่
ข้าไม่เจอ ไอ้มังลายจะหักหลังข้าใช่ไหม
ไว้ใจไม่ได้จริงๆไอ้พวกชาวพม่าเนี่ย
เรียมนะเรียม
เข้าไปนานยังว่าหิวแล้ว
พี่จากบ้านเพียงไม่นาน กลับแปลใจไปให้กับชายอื่น ทำกับพี่แบบนี้ได้ยังไง
ไก่ไก่สับแรกแล้วไก่ได้กินแน่ๆไก่ โอ้ยมันไกลถึงไว้ก้นถึงฟ้าปากถึงข้าวไว้ขวัญไว้
ไอ้มังลายก็อีกคน
รอสักครู่ได้กินไก่
อุตส่าห์เป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบาน กลับหักหลังกูได้ลงคอ
เป็ดเป็ด ฝันหนักกว่าทีแรกก็เป็ดกระดูกมันเหนียวกว่าไก่ ทั้งเป็ดทั้งไก่อร่อยแล้ววันนี้
หากว่ากูได้เจอหน้ามึง
เตรียมตัวเลยเลย
กูจะฆ่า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 มึง
โอ้โห หวานเว้ยแค่เป็ดแค่ไก่กูก็อิ่มแล้วไม่ต้องละเอียดขนาดไปถึงหมูหรอกว่า โอ้ย
กูไม่เหลืออะไรแล้ว
หิวแย่แล้วว่ะเฮ้ย
เสียทั้งเมียเสียทั้งเพื่อน
ยังเหลือพวกข้าอยู่
กูจะไม่ไว้ใจชาวพม่าอีกต่อ หากกูได้เจอไอ้พวกพม่าแม้แต่ใครคนใดคน
เข้าไปนานจังวะ
กูจะฆ่า ด้วยมือของกูเอง กูจะฆ่าพวกมันชาวพม่า มึง มึงนี่เอง ไอ้ชาวพม่า
อย่าไปยุสิ
ไอ้มังลายพวกของมึงแย่งเมียของกูไป
นี่ไอ้ของเอง
อย่าอยู่เลยมึง
เอาเอาโอ้ยตายแล้วเป็ดไก่ไม่ได้กินจะมาตายก่อนเสียชีวิตซะแล้วเนี่ย
ตายซะเถอะ หยุด
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
ไอ้เจ๊
ฆ่ามัน
ไป กูจะฆ่ามึง
แย่งเมียเราไปฆ่ามันเลย
ไอ้ชาวพม่าวันนี้แหละเป็นไงเป็นกันกูจะฆ่ามึงให้ตาย
อยู่ไปก็เปลืองข้าว
จะฆ่ามึง
เฮ้ยกูไม่ใช่กูไม่ใช่
มึงนี่แหละไอ้ชาวพม่ากูจะฆ่ามึงแล้วกูจะตามรีบกลับมาให้ได้อย่าอยู่เลยมึงตายซะเถอะ
ใจเย็นเจ้าขวัญใจเย็น
ไปจัดการมัน